วันนี้ออกมา แกล้งคู่หูตอนเย็นครับท่านผู้ชมเนี่ยซื้อขนมมาฝากมันดูดู ดูครับจะได้กินขนมไหมเนี่ย อยากกินเหรอ นี่ผมซื้อขนมมาให้มันด้วย ดีใจใหญ่เนี่ยครับท่านผู้ชมดีใจใหญ่ อยากจะกินขนมด้วย อยากกินใช่ไหม หืม <laughs> มันชอบกินขนม ทำไงก่อนทำไงก่อน ทำยังไง อยากกินขนมต้องทำยังไงก่อน แกล้งมันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับผมนักการในช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม วันนี้ ตอนเย็นครับผมตอนนี้ก็น่าจะสิบเจ็ดนาฬิกา เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่รู้ครับวันนี้ออกมาตีปลาช่อนตอนเย็นครับผมกับบรรยากาศตอนเย็นๆ เนี่ยครับผมจะลองมาตีปลาช่อนตอนเย็นดูไม่รู้จะ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม เนี่ยครับบรรยากาศช่วงเย็นก็จะประมาณนี้พอดีมีเวลานิดหน่อยครับผมเลยแวะ มาลองดูซิ ว่าปลามันจะกินเหยื่อไหมก็เหมือนกับฝนจะตกแต่ผมว่ามันคงไม่ตกอากาศดีครับผมลมเย็นสบาย เนี่ย ผมก็จะตีเลาะชายตลิ่งดู กับคู่หูจอมซน อยากกินขนมอีกแล้วนี่ซื้อขนมมาให้มันด้วยครับ <laughs> ให้ไปชิ้นหนึ่งแล้วนะนี่ เดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน วันนี้ผมก็จะใช้เหยื่อเป็นกบกระโดดสารคามโดดอยู่นะผมจะลองตีเลาะชายตลิ่งแถวนี้ดูครับผมเนี่ย บริเวณนี้เลยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะมีตัวไหม นะครับ เป็นกบกระโดดเดี๋ยวมาลองมุมนี้ดูครับผม หรือว่าปลามันอยู่กลางบ่อไม่อยู่ชายตลิ่งผมจะลองตีลงตรงกลางดูครับตีโล่งๆแล้วก็ต้องปลดกาดเลยครับนี่ ปลดกาดท่อกาดออกเลยตีโล่งๆเผื่อปลาลงไปกลางบ่อครับผม เพราะตีชายตลิ่งไปแล้วมันไม่กัดลองตรงกลางดูสิ จะมีช็อตเด็ดๆไปฝากเพื่อนๆไหมเนาะวันนี้ สวัสดีครับสรุปแล้ววันนี้ปลาก็กัด เหยื่อไปทีเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลากัดเหยื่อทีเดียวผมก็เลยมันมืดแล้วผมก็เลยว่าจะกลับแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้ตัวใหม่แน่นอนครับผม คลิปนี้ก็กินแห้วไปครับ กับบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้อง เนี่ยครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม นี่ครับ จะมืดแล้วครับผม วันนี้ก็กินแห้วไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ แก้ตัวใหม่ครับผม บรรยากาศตอนเย็นมาฝากครับ อยู่ที่สวย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ